สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข่าวดีพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระกู้ได้แล้วออมสินให้วงเงินกู้สูงสุด3ล้านบาทเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาสินเชื่อออมสินกู้เงินออมสินข่าวดีสำหรับพ่อค้าแม่ขายกู้เพิ่มทุนหมุนเงินคล่องด้วยสินเชื่อ GSB Street Food โดยธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการด้านอาหารและเครื่องดื่มวงเงินอนุมัติสูงสุด3ล้านบาทผ่อนยาว10ปีคุณสมบัติผู้ยื่นขอสินเชื่อ 1. เป็นบุคคลธรรมดาอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์สัญชาติไทยหรือเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย 2. เป็นผู้ประกอบการขายอาหารหรือเป็นผู้ประกอบการขายอาหารว่างหรือเครื่องดื่มหรือเป็นผู้ประกอบการตามห่วงโซ่อุปทานด้านอาหารอาหารว่างหรือเครื่องดื่มซึ่งดำเนินกิจการมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปี 3. ต้องมีสถานประกอบการอยู่ใกล้กับสาขาที่รับเรื่องขอกู้โดยจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่สาขารับเรื่องขอกู้สามารถตรวจสอบกิจการสถานประกอบการของผู้กู้ได้ 4. มีถิ่นที่อยู่อาศัยและสถานที่ประกอบการแน่นอนสามารถติดต่อได้เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดจำนวนเงินให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืนโดยมีเงื่อนไขดังนี้บุคคลธรรมดานิติบุคคลวงเงินกู้ตั้งแต่ 1-3 ล้านบาททั้งนี้การกู้เงินกรณีใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กู้ในวงเงินไม่เกิน1เท่าของรายได้เฉลี่ยในระยะเวลา6เดือนหลักประกัน 1 หลักประกันทางธุรกิจที่ธนาคารกำหนดรับเป็นหลักประกันดังนี้สิทธิการเช่าแผงค้าร้านค้าที่สามารถเปลี่ยนมือได้หรือยานพาหนะที่ใช้ในกิจการ 2. ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างห้องชุดหรือที่ดินว่างเปล่า 3. บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมอัตราดอกเบี้ย 1. บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม 2. หลักประกันทางธุรกิจ 3. ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างห้องชุดที่ดินว่างเปล่าและที่ดินที่เป็นที่สวนที่ไร่ที่นา 4. กรณีใช้หลักประกันมากกว่า1ประเภทเท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยตามประเภทหลักประกันอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัดไม่ชำระหนี้เท่ากับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดสัญญาบวกร้อยละ 3.00 ต่อปีปัจจุบัน MRR ร้อยละ 6.995 ต่อปีระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ 1. เงินกู้ระยะสั้นบัตรสินเชื่อหมุนเวียนให้มีการทบทวนวงเงินทุกปี 2. เงินกู้ระยะยาววงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 บาทชำระคืนแบบรายเดือนสูงสุดไม่เกินระยะเวลา5ปี60งวดวงเงินกู้เกินกว่า 500,000 ถึง 3 ล้านบาทชำระคืนแบบรายเดือนสูงสุดไม่เกิน10ปี120งวดขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ